ผมสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับเนาะ ตอนเช้าๆ วันจันทร์นะ ประมาณตี 5 41 ครับเนาะ มาดูท้องฟ้าสวยงามสีทองอร่ามตานะพี่น้องเนาะ ท้องฟ้างดงามตอนเช้าๆ วันจันทร์นะพี่น้องเนาะ ทักทายไปหาพี่หาน้องกันทุกท่าน สุผู้สุคนเก่าครับเนาะ ท้องฟ้าตอนเช้าวันจันทร์นี่ช่างสวยงามเหลือเกินพี่น้องเนาะ หลังจากที่ฝนตก หลังจากที่ฝนรินปล่อยๆ ท้องฟ้าก็สดใส ท้องฟ้าก็สวยงาม สีทองอร่ามตา ให้พี่น้องได้ร่ำรวยกัน มีเงินทอง ท้องสีสดใส ท้องสีเหลืองอร่ามตา อยู่กับพี่น้องกัน ทักทายหาพี่หาน้องกันสุผู้สุคนครับเนาะ สำหรับเช้าวันจันทร์ตี 5 42 นี่ก็ร่ำรวยกันทุกคนครับ วันเริ่มทำงานแห่งวันสัปดาห์ใหม่ครับเนาะ เป็นเดือนของวันแม่ครับเนาะ เดือนสิงหาคมเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเดือนของวันแม่ ก็ขอให้พี่น้อง ให้คุณแม่ทุกคนก็มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพและพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์กันทุกท่านสุผู้สุคนครับ สำหรับวันแม่แห่งชาติที่จะถึงนี้แล้วเนาะ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุข ขอให้คุณแม่ทุกคนทุกคนมีแต่ร่ำรวยร่ำรวยปังๆ เฮงนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะ น้าจ๊ะก็ฝากให้พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะจ๊ะ เพื่อส่งกำลังใจซึ่งกันและกันนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนร่วมทาง ขอบคุณทุกการคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณล่วงหน้ากันพี่น้องเนาะ ขอพี่น้องสุขสบายใจ สดใสวันจันทร์ครับพี่น้องเนาะ เดือนแห่งวันแม่ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้นะจ๊ะ ขอบายบายก่อนครับ เอาไว้เจอคลิปหน้าครับเนาะ ไว้หาสิ่งดีๆ ให้พี่น้องได้รับชมกันครับ สวัสดีทุกท่านสุผู้สุคนครับเนาะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ